มันดูเป็นแบบ
เหมือนจอยสติ๊ก
มันนาฬิกาชัดๆนาฬิกาปลุกก็ชัด
ชื่อออฟครับ เป็น graphic designer ครับผม
เคยเลี้ยงเด็กปะ
เด็กเด็กนี่เด็กยังไงครับ
ชื่ออ้ำครับ
คุณน้ามีลูกยังคะ
เฮ้ยถามอะไรแบบนั้นนะไม่มีไม่มี
ชื่อปักครับ
มีความทรงจำในการใช้ของใช้เด็กไหมคะ
โอ้ยเต็มไปหมดเลยฮะ
แสดงว่าวันนี้จะตอบได้คะแนนเต็ม
แบบไม่เคยรู้สึกอะไรมั่นใจขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
อะไรอะวัดอุณหภูมิน้ำนมใช่ป่ะแม่ก็นมไม่ร้อนนะเวลาน้ำนม
นาฬิกาจับเวลา
ไม่ใช่
ที่ตั้งเวลาให้นมอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีไว้วัดชีพจรเด็กในท้องวัดวันคลอดเขาดาว
ใบหน่อยใบหน่อยคุณแม่คนใช้อ่ะ <laughs> ทุย
พรุ่งนี้จะกลับมาตอบก็ได้นะ
ให้เวลาฉันหน่อย
ที่ปั๊มเหรอใช่ป่ะเป็นที่ปั๊มป่ะที่ปั๊มนมป่ะ
มันนาฬิกาชัดๆนาฬิกาปลุกก็ชัด
ไม่เห็นมีแบบ เหมือนเราเคยเห็นที่แบบเหมือนแต่รถอ่ะ
ไปเห็นที่ไหน
ผมเคยทำกราฟิกไงเออ
คิดว่าราคาเท่าไหร่
พันสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ต้องเติมเลขศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว
โอ้เป็นหมื่นเลยเหรอไม่มีลูกละ
โอ้อันนี้ได้คัดมาขวดนม
อย่างนี้ต้องรู้ราคาหรือเปล่า
สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
อุ้ยคุณไม่ได้ทำงานจริงนี่
ตายแล้วฟิลิปผมขอโทษนะครับ
ผมเคยทำผมเคยทำของฟิลิปขวดนมหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เออเตรียมลาออกได้เลย
นี่คืออะไรขวดนมไงอืมร้อยกว่าบาท
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท
โหขวดเดียวให้ใช้ยันโตอ่ะให้ดูจนสิบแปด
เหมือนจอยสติ๊ก
มันดูเป็นแบบ ที่ดูดเหรอวัดไข้
เครื่องให้อาหารเด็กเครื่องวัดไข้เด็ก
blank blank เลยเออแบบเซ็นเซอร์กันตกอย่างเงี้ยเขามีแบบวึ้งวึ้งวึ้งแล้วแบบดูเหมือนเซ็นเซอร์ไง
หวีเหรอไม่ใช่อ่ะผมก็ไม่ขึ้นหรอกตอนนั้นอ่ะ
ต้องแบบมันต้องยัดเลยยัดจมูกเครื่องทำความสะอาดจมูกเด็ก
สงสารลูกคนจริงๆเลยครับ
คิดถึงอะไรอ่ะเออน่าสงสาร
มันเป็นที่ตัดเล็บเด็กอะ
อ๋อวี พันแปดถ้าเป็นเราอะราคานี้เราซื้อ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
สามร้อยยี่สิบเก้า ถูกกว่านั้นอีกเหรอร้อยยี่สิบเก้าเลยอะ
สามร้อยยี่สิบสองบาท
ยังแพงมาอีก
โอ้ร้อยยี่สิบห้าบาท บ้านะทำไมถูกจังเลยซื้อที่ไหนเนี่ยซื้อทุกอย่างที่ Shopee
อะไรวะองุ่น
องุ่นไง
ลูกกับหัวปะอันนี้คือถูกต้องแล้วปะ
คืออะไรวะแหลมๆอย่างนั้นเหรอ
งั้นก็ต้องช้อนแหละ
กัดไม่ใช่กัดกัดฟันคันฟันอะไรอย่างเงี้ย
ที่กัดของเด็กปะเอ้ยผมมีคุณสมบัติเป็นพ่อแล้ว
เฮ้ยอันนี้ผมชอบมากเลยผมดูบ่อยในซีรีส์คุณคะฉันท้องค่ะก็ใส่ท้องปลอมไว้
น่าจะเอาให้เด็กใส่ฮะอันใหญ่ปะแบบใส่แขนอะไรอย่างงี้ปะ
ถุงน้ำเหรอถุงน้ำร้อน
ที่ป้องกันใครจะมาชนท้องเรานะแบบท้องใหญ่ๆ
มันคืออะไรอะหมอนเหรอลอง
เป็นสนับเข่าเด็กไงมีสองอันยุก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 ล้มโอ้โอ้โหนิ่ม
ที่พยุงครรภ์
ใช่ใช่ใช่นึกออกพูดปุ๊บนึกออกปั๊บขอตัดใหม่ได้ไหมที่พยุงครรภ์ครับ
ไม่ทันแล้ว
พร้อมที่จะเป็นคุณพ่อลูกแปดหรือยัง
ต้องเป็นตราบาปกับลูกแปดคนนั้นมากเลย
สำหรับคนที่เตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเก็บตังค์ไว้เยอะๆครับผมบอกเลยได้ใช้แน่นอน
ฝากติดตาม Content ดีๆได้ที่ Shopee Moms ที เอช ครับ